สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง อะไรลูก ไม่ได้ไม่ได้ พาพี่น้องมาเก็บเห็ดจ้าในป่านี่เนาะค่ะที่ตีเคยมาทุกปีนะจ๊ะเนาะบ่รู้ว่าสิมีบ่ดอกค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งก่อนเนาะจ๊ะเนาะวันนี้มาทั้งครอบครัวค่ะ ไปพาเด็กหน่อยไปหาหมอฟันมานะจ๊ะก็เลยแวะมานำจ้ะเนาะ มันดูด มันดูดสวัสดีครับ สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับผม <laughs> สวัสดีครับคุณลุงคุณป้าด้วยครับ ไปเรื่องหมามาดูซิไปพี่น้องปะไปหาเบิ่งข้ามไปได้ไหม มันดูจะข้ามไปได้ไหมคะ ข้ามฮุบ ฮุบได้ไหม
ใครก็
ไม่ได้เหรอ
มึงไป
โอ้เราไปขึ้นไปไป ขึ้นไปเหยียบไปเหยียบ
ใครก็
เหยียบดิล่ะ
ใครก็
ไม่ฮบเหรอ เหยียบก่อนเหยียบเออข้ามขาขึ้นนั่นแหละ นั่นแหละเก่ง โอ้เห็นเห็ดบอดูด ดูดเห็นเห็ดไหมลูก มาม่าไม่เห็นเห็ดนะสวัสดีครับด้วยลูก สวัสดีครับหนาวแล้วคะ ป้าป๋าเด็กคุณป้าป๋าฮัน ป้าป๋า ป้าป๋าช้ำ เวติเก ป้าป๋าโอ๊ยป้าป๋าไม่ใส่รองเท้ามาไหนเออเซนเนอร์นั่นแหละป้าป๋าไม่ใส่รองเท้ามา แล้วพี่น้อง มาดูว่าเขาจะได้ใช้มาเบิกจ้ะ เราไปเอารองเท้า ยางปลามาจ้ะ เดี๋ยวลูกมามาหา เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวให้มาม่าเห็นก่อนแล้วมาม่าพาไป ปลาลงไปข้างล่างเดี๋ยวมันดุดมาเอาคุณมา <laughs> โอ้ยเนาะ มันมีเห็ดไหมนี่ คือมาเห็นละพี่น้อง มนุษย์เอาคุณหาเห็ดให้มามาสิ ตีว่าสงสัยเขาจะมาเก็บเหมือนละล่ะ ไม่เห็นมีเลยเนาะ นอกคุณเนาะ แต่ปีไหนมันอยู่นี่แหละค่ะหลายๆเนาะนี่ไงนี่ไงเห็นแล้ว แต่บนหลายจ้ะ นี่ไงลูก แต่ทำไมปีนี้ไม่เยอะโอกุด นี่ กุดเห็นบ่ สงสัยตีว่ามีคนมาเก็บแล้วล่ะ เนี่ยห้อยเขาจะเอาเก็บนะจ๊ะ
Sånne her.
เนี่ยเห็นไหมเออนั่นแหละนั่นแหละ เก็บเก็บเก็บ เก็บลูกเก็บ เห็นบ่กุด จ้ะพี่น้อง ฮะ เห็ดอันนี้มันกินไม่ได้ลูก เห็ดบ่มีจ้ะปีนี้ เห็ดดำอ่ะปกติอยู่นี่จะหลายเนาะจ้ะแต่ปีนี้บ่มีแหม แล้วตีจะย่างลงไปข้างล่างอีก เออไปไป ไปดู
Som, som, som. I love this mean form.
ไม่มีไม่มี แต่ว่ามีข้าวกัดจะกลับจ้ะ อันนี้ตีกับสิเป็นลงอุ้ยนี่ไงโอ้กุดโอ้กุดลูกเต็มเลยมานี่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 อุ้ยนี่เดี๋ยวตีจะเป็นลงให้ลูกน้ำนะจ๊ะเนาะนี่ มันรุดโอ้กุด เห็นบ่อุ้ยนี่ค่ะพี่น้อง เห็นบ่เยอะเลยลูกเก็บเก็บเก็บ มันรุดเก็บแล้ว
Hei, Anna.
ฮะเก็บเก็บอุ้ยยายายาเก็บเก็บโอ้กุดเก็บ อุ้ยนู่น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 
Mamma.
ยาเก็บเก็บ หลายแฮงจ้ะ แต่ว่าแดดค่ะ
Mamma, kan jag hämta sist? Mamma.
เดี๋ยวดูเก็บ ดูเก็บ
Mamma, jag kan hämta två så gå upp dig.
เดี๋ยวกบเร็ว เออ เก็บเร็ว เดี๋ยวลูก เดี๋ยวเก็บตรงนี้ก่อนค่ะ
Mamma, kan du komma?
ฮะ หนูจะไปหาป้าป๋าเหรอ ฮะ
Jag vill se,
เดี๋ยวมาม่าโทรบอกป้าป๋าให้มารับ
Mamma, du går.
โอเค มาม่าโทรบอกป้าป๋าก่อน
โอเค
เดี๋ยวโอกุดเพิ่นจะ มันจะกลับละ บ๊ายบาย เอากุดเก็บเร็ว
Nei, vet du, hva hvis jeg kommer skulle feil, da?
ฮะ Duมีเดี๋ยวเอากุดไปลูกไป
Hæ?
Duมีไหม เอากุดไป
Nei, jeg vil filme.
โอเค Mamma skal ringe pappa. Ringe pappa. Han skal hente August, Amanda.
Ja.
เนี่ย มาพี่น้องเก็บค่ะ โอกุด อามันดูเพิ่นหนาว เพิ่นบ่อยากอยู่นำละจ้ะ พ่อใหญ่ก็บ่มาค่ะ
Her er ikke pappa.
ใช่ที่ไหน นาย นาย
Har han tre tall?
พ่อใหญ่ เดี๋ยว
Pappa?
ที่ไหน นาย เห็นแต่มันดู
Pappa?
เก็บค่ะพี่น้อง เป็นไงบ้าง ป๊าป๊าฮามียา คมคม
Ha det.
นี่ค่ะ เก็บเลยลูก เก็บ แล้วดูถ่ายเลย ดูคันดูฟิล์มมา ตัวนั้นน่ะ
Din?
Ja, du filma. Det er din channel. เก็บไปถ่าย ไปใส่ลูก ไปส่องช่องตัวเองลูก นี่ เก็บมาใส่ตะกร้านี้นะคะ เดี๋ยวมาทำให้เนาะ หลายแฮงจ้ะ ที่ลืมบอกพ่อใหญ่ว่า พี่น้องอยากเห็นเราไหมจ้ะ เนาะ
Der.
ถ่าย ถ่ายอันนาเซียลูก ถ่ายดิ this way สนุนละ นายสนุนละ เห็นไหม Ja.
Ja, det er bildet. Sånn. Sånn.
Ja. Og såถ่าย not this way, on the side. สวัสดีพี่น้องเฮานะจ๊ะเนาะ วันนี้มาธุระก็เลยแวะจักหน่อยจ้ะ เห็นมันเปียก พ่อใหญ่เข้ามาบ่ได้ แล้วให้เราพาไปเก็บอยู่ข้างๆ แถวๆ นั้นจักหน่อยนะจ๊ะ ข้างๆ รถนะเนาะ เก็บลูก ใส่ตะกร้าด้วยนะ ถ่ายช้าๆ นะลูกนะ พี่เก็บ พี่เก็บอย่าละคุณฟัด นั่งลงจิล่ะ เห็นปะ งามๆ จ้ะ เบิ่งดู ดอกเห็ดจ้ะพี่น้อง นี่ค่ะ เบิ่งดู งามแฮงจ้ะ โอ้ย จ้า งามแฮงจ้ะพี่น้องเอ้ย นี่จ้ะ สุดท้ายก็ได้เก็บคนเดียวคือเก่า ฮะ ป้าก้อยบ่ได้มานำหรอกจ้ะ เพราะว่าตีเขามาในเมืองเนาะ เราก็เข้าป่าหลังบ้านเราจ้ะ ดอกเห็ดสวยมาก สวยเว่นเวอร์ นี่ เก็บค่ะเก็บพี่น้อง <laughs> ได้ถ่ายมาม่าเก็บเหรอ มันไม่เก็บแล้วลูก ถ่ายมาม่าเก็บเหรอ เต็มอยู่ มันหลุดเอาคุณ
Det er helt
ฮะ
Det er helt
โอเค เผลอแวะดูได้นะ เผลอแวะดูได้นะ ให้โอกุดเพิ่นถืออันกล้องจ้ะ ที่ก็เอาโทรศัพท์ถ่ายแทนจ้ะ บ่ถนัดเพิ่นว่า เพิ่นบ่ถนัดจ้ะ มันหลุดไปอันลาแล้วพี่น้องเอ้ย อยู่กับป๊าป๊าแล้วจ้ะ เคยแต่ใช้กล้องถ่ายเนาะจ้ะ โทรศัพท์ถ่ายก็สิบ่ค่อยถนัดปานใด
Ja, det er
อะไรลูก
Det er
ฮะ
Jeg er borti.
อะไร Edderkopp? ไม่กลัวเหรอ <laughs> ย้านแมงมุม เอาตะกร้าไปใกล้ๆสิลูก มาจับ 2 minutes to slow off or to start again. โอเค เปิดแล้วก็ปิดใหม่นะลูกนะ
Det har gått som minutt nå.
Ja, 1 minut. 2 minutes du kan. อุ้ย ลูกข่อย <laughs> เฮ็ดหลายๆจ้ะ ให้เพิ่นฝึกนำจ้ะพี่น้อง ที่จริงกะบ่อยากให้เขามานำปานใดค่ะ อากาศมันก็เย็นจักหน่อยเนาะ ได้ไหมคะ <laughs> อยู่เป็นหมู่แม่นั่นล่ะ ดีแล้วลูกเอ้ย
Det var 2 minutter så.
โอเค สตาร์ท igen นะทีนี้ จ้ะ อ่ะ นี่เก็บตรงนี้ อุ้ย ตีว่าก็สิมีคนมาเก็บแน่ล่ะจ้ะ เพราะว่าหม่องที่เคยเห็นหลายๆปีที่แล้วน่ะ ที่ว่ามันเป็นดอกใหญ่ๆเป็นพวงเป็นพวงนะคะ ปีนี้บ่เห็นแม่จ้ะ แต่สิมีคนมาเก็บแล้วล่ะ ดีนะแดดแต่มื้อนี้ เก็บข้างล่างนี่ลูก โอ้ อย่าเหยียบเห็ดเด้อลูกเด้อ อยากเก็บตรงนี้แหละค่ะ งามค่ะพี่น้อง ดอกเห็ดจ้ะ อุตส่าห์ว่าสิให้พ่อใหญ่มาเข้าฟิล์มนำพี่น้องเอ้ย ขอโทษหลายๆเด้อจ้ะเด้อ ตีก็ลืมบอกลาวแหม <laughs> แล้วสิกลับไปบอกลาวอยู่จ้ะว่าให้ลาวมาเก็บนำจักหน่อยนะจ๊ะ โอ้กุดเก่งจังเลย กุดเก่งมากเลย ค่ะเงินก้อนแรกก็สิ ซื้อเป็นของขวัญให้เพิ่นนะจ๊ะเนาะแต่เพิ่นได้เงินนะคะ100 เหรียญก็ เพิ่นได้อีหยังกะ จะให้เพิ่นนะจ๊ะลูก นะจ๊ะอะไรลูก
Åh, Thomassen.
โอ้โหอยู่เหยียบข้างหลัง
Nei. Åh.
เก็บลูกแล้วเก็บ หนูเหยียบแล้วนะข้างหลังน่ะถ่ายถ่ายถ่าย
Jeg har ikke det.
ถ่ายเร็วเลย หนูได้10 15 นาทีก็ จบคลิปเนาะ จ้ะ เต็มตะกร้าตีก็จะเป็นคลิปหนึ่งเด้อจ้ะเด้อ หนึ่งคลิป วันนี้จะเอาสองคลิปแล้วก็กลับจ้ะ เพราะว่าอยู่ดนยานลูกหนาว ถ้ามีโอกาสก็ทำมาทางนี้ก็สิแวะมาเก็บอีกจ้ะ ก่อนหิมะลงเนาะ เยอะมากเลย ดูสิดอกใหญ่ๆด้วย เห็นไหมลูก เออ นั่นแหละ
Jeg klarer ikke å få deg ut av
หนูเอาที่มันดอกตั้งตั้งอยู่สิลูก
Oi. Åh.
ต้องไปจกข้างล่าง มันอักเก็ตฟิงนะเริ่มจ้ะ ไหนที่ไหนลูก หนูเห็นไหม เห็นไหมคะ เยอะๆเลยลูก เก็บเร็วๆ เออ นั่นแหละ ฝากกำลังใจให้โอคุดอมันดุด้วยนะคะภาษานะ โอคุด ฝากติดตาม พูดสิ พูดสิ ฝากติดตาม พูดเร็วๆ ให้คุณลุงป้าติดตามเร็ว ติดตาม กดไลค์ กดแชร์ภาษาลูก พูดได้ไหม ไม่ได้เหรอ แต่น้อยนะเว้าไทยเป็นคือหยังนี่จ้ะ พอใหญ่เขามาไปโรงเรียนกะ บ่เว้าเลย เว้าได้เป็นบางคำจ้ะ กุด ลงสิลูก เอ้า อะไร นี่นั่งลงนี่เก็บตรงนี้นี่ เนี่ยเยอะๆนี่ เห็นไหม
Jeg trodde jeg ikke filma.
ไหน ฮะดูเฟียมไหม
Ja, jeg filma. Jeg trodde jeg filma.
โอเค <laughs> Betyr det film ikke?
Ja.
<laughs> นี่ไงลูก เห็นปะเมื่อกี้ว่าข่อยลืมทายกดทายเพิ่นว่าค่ะ เดินดีๆอย่าไปเหยียบน้ำนะลูกนะมันหนาว เดินไปข้างหลังมาม่าหน่อย เดี๋ยวมาพาไปดูข้างล่างนู่นด้วย ดอกเยอะๆจ้ะ ไปเอาถุงให้มาม่าก่อนเร็ว กุด จ้ะ ยังเยอะอยู่เลย นี่ค่ะ ชุบ สิก็จะเก็บเนี่ย เนี่ยจ้ะ โอเค มันดุด <laughs> มันดุด โอกุดยางเหยียบเมื่อจ้ะ มันบ่เห็น เห็นไหมข้างหน้าหนูนะลูก เยอะๆ เลย โอ้ งามแฮงจ้ะ เบิ่ง กดมันเหยียบ หัวแปรหมด เพิ่นบ่เห็นมื้อนี้ เมื่อกี้จ้ะ โอ้ย หลาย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  เขาสิพามาอีกบ่เนาะพี่น้องเอ้ย แต่มาอีกอะ จะเอาปลาก้อยมาแล้วมานำจ้ะ เดี๋ยวถามเขาก่อนเนาะ เดี๋ยวเขาพามาอีกนะจ้ะ รอปวดทวนเลย เห็นไหมลูก อากาศมันเย็นนะเนาะพี่น้องเนาะ
Jeg må gå tilbake til pappa.
โอเค เซบายบายคุณลุงป้าด้วย
โอเค
บายบาย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
เพิ่นหนาวแล้วจ้ะ จ้ะ ต่อเฮาค่ะ พวกเพิ่นกลับไปแล้วเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าเพิ่นเย็นมือแล้วค่ะ ก็มาถ่ายคลิปของเพิ่นน้อยหนึ่งจ้ะ ไปลงในช่อง NA Diary นะจ๊ะเนาะ ก็สิเก็บอยู่นี่จักหน่อยค่ะ ได้คลิปหนึ่งสองคลิปที่ก็กลับแล้ว ไม่อยู่นาน ไม่อยู่นาน เห็ดกะพอมีให้เก็บอยู่ หลายอยู่จ้ะ ครับลูก ฮะ ยา อยู่นี่ก็ยามาสาเหมือนกัน ที่ไหนลูก เยอะเหรอ โอเค มามาชำชนะ โอเค ยา เดี๋ยวมามาชำเด้อ คุณบ้านเห็นหลาย สกันฟิล์มมา ฮะ สกันดูฟิล์มมา โอเค มามาชำเอสพอ จ้ะ คือเพิ่นเห็นเห็ด เพิ่นฮ้องมาบอกแม่ว่า เห็ดอยู่นี่หลายว่าซั่นมา ก็ไปเก็บนะคะ เก็บตรงนี้ก่อน เดี๋ยวจบคลิปอยู่นี่ได้จ้ะ คลิปหนึ่งเนาะ แล้วเราก็จะไปต่อกัน อันนี้ค่ะ ไปต่อกันอยู่หม่องที่ลูกเห็นนะจ๊ะ หลายหลายพี่น้องเอ้ย หลายแฮงพุ่นจ้ะ เห็นบ่ พู้น เก็บ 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 ทำเวลา ทำเวลา เดี๋ยวสิให้คุณสาไปเก็บให้พี่น้องเบิ่งจักหน่อยจ้ะ <laughs> พุ่นจ้ะ อากาศมันเย็นก็บ่อยากออกจากรถเนาะจ้ะเนาะ พี่ก็ใส่ชุดกันฝนมานะคะ กันเปียก งามคัก งามคัก งามแน่ จ้ะ ถุงมือก็บ่ได้ใส่ดอกจ้ะ มีอยู่ใด ใส่แล้วมันแตกไหมจ้ะ เก็บเห็ดแล้วเห็ดมักแตก พี่ก็เลยบ่ใส่เลย อุ้ย ร่วง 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 คลิปก็สิทยอยลงให้เรื่อยๆ เด้อจ้ะเด้อ นะคะ เพราะว่าก็เก็บไว้เพื่อเฮามาสิคะ มาอัดคลิปไว้ กลับไปเทื่อละสองคลิป สองคลิป สามคลิปเนาะจ้ะ อัดคลิปไว้เทื่อละสองคลิป สามคลิป เฮากะทยอยลงให้พี่น้องได้เบิ่งมื้อละคลิปค่ะ เห็ดหลายแฮง เบิ่งดู ป่าทางในเมืองเด้อจ้ะเด้อ นี่ เมืองสเตนชายจ้ะ ตีจำทางบ่ได้ดอก ถ้าผู้ใหญ่บ่พามาเนาะจ้ะเนาะ เพราะมันเป็นทางอ้อมๆ แหมจ้ะ นี่ ทางมันอ้อมๆ ผู้ใหญ่พามา มาได้อยู่จ้ะ พี่น้อง มาดูค่ะ ยาวไป ยาวไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ตะกร้า เอาจักเต็มก่อนค่ะ ตั้งแต่ยาขี้ยุงเนาะ บ่ได้เอามีดมาตัด เอามาอยู่ค่ะมีด แต่บ่ได้ตัดดอก จ้า พี่น้องเอ้ย เห็ดจ้ะ เห็ด ขาเห็ดสะออนแฮงจ้ะ โอ้ย พ่อใหญ่ว่า เธอมาเธอจะทันเขาบ่ล่ะ มันเขาเก็บไปให้จากเธอแล้วบ่ พอตอนนั้นที่ตีมาเนาะจ้ะ ก็สิมีคนที่เป็นคนนอกแล้วก็คนไทยเนาะจ้ะ เพิ่นมาเก็บเนาะ แต่ว่าตีก็ว่า เขาเจ้าก็สิเก็บเอาเห็ดมันปูอย่างเดียวแหละ เห็ดแต่มันเจ้าก็สิบ่เอาดอก ตีว่านะคะ ข้างหน้าเขาก็มีจ้ะพี่น้อง หลายคักจ้ะ อุ้ย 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 เดี๋ยวถุงใหญ่มา สองถุงนะคะ ตะกร้าสองตะกร้า เบิ่งดูดอกเห็ด นี่ค่ะ ดอกใหญ่ๆ นี่มันทำความสะอาดแบบชุบชับชุบชับเลยจ้ะ นี่ เบิ่งดู เห็ด โอ้ย พี่น้อง เดี๋ยวขอถ่ายรูปกันแป๊บหนึ่งจ้ะ สะออนเห็ดจ้ะ เก็บฟินๆ กันเลยค่ะ ดอกเห็ดใหญ่โพดโพจ้ะ เดี๋ยวค่อยตัดขาอยู่บ้าน เนี่ย โอ้ย แบตเตอรี่ในกล้องก็สิหมดจ้ะ ในโทรศัพท์ แบตเตอรี่หมด เฮาก็สิจบคลิปไว้แค่นี้เนาะจ้ะเนาะ ก็จะต่อ EP 2 กันค่ะ กล้องโทรศัพท์ แต่ว่ากล้องโกโปรเอามานำอยู่จ้ะ ถ่ายได้ต่ออยู่ ตีก็เก็บ ปีกายตีก็เก็บฮอดหนาวเลยเด้อจ้ะ ฮอดหิมะลงเลยเนาะ เด็กน้อยไปโรงเรียนค่ะมื้ออื่น วันนี้เป็นวันจันทร์เด้อจ้ะเด้อ วันจันทร์ก็สิลงคลิปวันอังคารนะจ๊ะ อังคาร พุธ พฤหัส คิดเอาดอกใหญ่ๆ มันซะก่อนเนาะจ๊ะเนาะ ดอกเล็กๆ เอาไว้ก่อน โอ้ย หลายแฮง หลายแฮง จ้ะ บ่รู้ว่าเจ้าของกดบ่พี่น้องเอ้ย คลิปก็ได้ มันเก็บอยู่มับๆเนาะค่ะ บ่ได้ถ่าย มื้อใดบุ เก็บเอา เก็บเอา เต็มตะกร้าแล้ว ลืมกดถ่ายบัดทีนี้ อีหลีตัวละ <laughs> เงิดเจ้าของ เงิดเจ้าของแฮงจ้ะ โอ้ย สะออนแฮงพี่น้อง เต็มตะกร้าแล้ว เดี๋ยวไปถ่ายเทนะจ๊ะเนาะ ถ่ายเทตะกร้า ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจกันให้คลิปให้ตีนำนะจ๊ะเด้อ ฝากช่อง NA Diary ด้วยค่ะ ช่องของลูกชายนะจ๊ะเนาะ เฮ็ดไปให้เพิ่น เพื่อเป็นทุนการศึกษาให้เพิ่นจ้ะ ใหญ่ขึ้นมา เพิ่นได้ภูมิใจ โอ้ย สวยแฮงจ้ะ จะจบตรงนี้ ตื้อก็จบคลิปแล้วจ้ะเนาะ แล้วก็สิเอากล้องถ่ายแล้วจ้ะที่นี่นะคะ น้องติดตามเป็นกำลังใจในเด้อจ้ะเด้อ เดี๋ยวสิโทรหาคุณสามาเก็บเป็นหมู่แหน่จักหน่อยจ้ะ มันโดนเพิ่นง่วงนอนจ้ะ เพิ่นก็เลยว่า เพิ่นจะบ่อยากอยู่นะค่ะ มื้อนี้เพิ่นงอแงจักหน่อยจ้ะ โอเค ค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ไปแล้วจ้ะ เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเอาหญ้าเอายุงออกจากตะกร้าก่อนจ้ะ พี่ โอ้ย หัวแตกเหยียบมาเด้อนี่ค่ะ อุ๊บ นี่จ้า เก็บหญ้าออกก่อน บ่ต้องเอาหญ้ากลับไปนำเด้อจ้ะ นี่ สวยสวย สะออนเนาะจ้ะเนาะ เก็บแป๊บเดียวเองจ้ะ พี่น้อง คลิปนี้ตีขอตัวลาไปก่อนเนาะค่ะเนาะ พ้อกัน EP หน้าจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย